วันนี้เป็นวันสมโภชนบุญเปโตรและนบุญเปาโลอัครสาวก เป็นการสมโภชพระศาสนจักร ซึ่งเป็นผลมาจากการเทศสอนของท่านทั้งสอง พระวรสารของนบุญมัทธิวในบทที่ 16 ข้อ 13 ถึงข้อ 19 พูดถึงที่มาที่ไป ของการเริ่มต้นของพระศาสนจักรนบุญมัทธิวพูดถึงการที่พระเยซูเจ้าพร้อมกับศิษย์ ไปที่เมืองซีซาเรียแห่งฟิลิป ที่นั่นเป็นเมืองที่ถือว่ามีคนต่างชาติต่างศาสนาอยู่เยอะทีเดียว และที่สำคัญก็คือที่นั่นมีภูเขาสูงชื่อภูเขาเฮอร์มัน และมีถ้ำ ภายในถ้ำนั้นมีการกราบไหว้พระเทศเทียม นอกนั้นก็มีวิหารที่กษัตริย์เฮโรดสร้างเป็นเกียรติแก่กษัตริย์ ซีซาร์ด้วย ฉะนั้นในสถานที่แห่งนั้นจึงมีการกราบไหว้พระเท็จเทียม และคนที่ชาวยิวรังเกียจนั่นก็คือตัวจักรพรรดิเอง ทั้งหมดเหล่านี้ชาวยิวมักจะมองว่าที่เมืองนี้เป็นเมืองที่ถือว่าเป็นผลงานของซาตาน เพราะว่าภายในภูเขานั้นมีถ้ำ ซึ่งมีปาก ถ้ำที่ลึกและมีไฟอยู่ตลอดเวลา คนก็เลยเชื่อว่านี่คือประตูเข้าสู่อาณาจักรของซาตาน พระเยซูเจ้าทรงเลือกสาวกมาที่นี่ เพื่อตั้งคำถามพวกสาวกที่สำคัญมาก นั่นก็คือพระองค์ทรงต้องการจะให้สาวกมา แล้วก็มามองดูบริบทที่อยู่เบื้องหลัง เพื่อจะยืนยัน ด้วยคำถามของพระองค์ว่าพวกเขานั้น รู้จักพระองค์ดีแค่ไหน และพระองค์นั้นทรงเป็นใครเมื่อเทียบกับ พวกพระเท็จเทียมที่อยู่ในบริเวณนั้น พระองค์ทรงเริ่มต้นถามความคิดเห็นของประชาชน ถามว่าประชาชนนั้นคิดว่าพระองค์ทรงเป็นใคร พวกสาวกก็มารายงานสิ่งที่พวกเขาได้ยินจากประชาชน สิ่งที่ประชาชนให้คำตอบนั้นก็เป็นสิ่งที่พวกเขาได้สัมผัสได้เห็น ได้รับรู้ถึงแผนการแล้วก็ผลงานของพระองค์ในช่วงเวลาที่พระองค์เทศสอนและดูแลรักษาพวกเขา ฉะนั้นก็จะมีคำตอบหลากหลายมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคำตอบที่เน้นถึง บทบาทของพระองค์ในฐานะที่เป็นประกาศก เมื่อตั้งคำถามที่หนึ่งเสร็จแล้วได้ยินคำตอบมา พระเยซูเจ้า ทรงเตรียมที่จะถามคำถามที่สอง ซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญ เพราะว่าเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับพวกสาวกโดยตรง พระองค์อยากจะรู้ว่าชาวบ้านเขาคิดว่าพระองค์เป็นใคร แล้วนั้นต้องการจะรู้ว่าสาวกแต่ละคนหลังจากที่ติดตามพระองค์มาแล้วเนี่ย คิดว่าพระองค์ทรงเป็นใคร พระองค์จึงทรงถามพวกเขาว่า แล้วพวกท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร เป็นคำถามที่สำคัญมาก ซึ่ง ไม่ใช่เป็นการเอาคำตอบของชาวบ้านมาตอบ แต่จะต้องตอบด้วยชีวิต ประสบการณ์ การได้อยู่กับพระองค์ ฉะนั้นคำพูดจึง เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ในขณะที่ประสบการณ์ต่างหากที่อยู่กับพระองค์ แล้วก็ได้สัมผัสชีวิตกับพระองค์ จะต้องกลั่นกรองออกมาเป็นคำตอบที่ ออกมาจากชีวิตจริงๆ คำถามของพระองค์เหมือนกับต้องการจะถามว่าพวกเขามองดูว่าพระองค์เป็นใคร อัตลักษณ์ของพระองค์คือใคร ฉะนั้นก็เป็นเหมือนกับการเสนอภาพลักษณ์ของพระองค์มาให้แก่พวกสาวกได้เห็น ซึ่ง พระองค์ไม่ได้อยู่ในคำตอบ แต่ว่า อยู่ในการที่พระองค์สามารถหลอมชีวิตของพวกเขาได้อย่างไรในการที่พวกเขาอยู่กับพระองค์ติดตามพระองค์มา พระองค์ไม่ทรงต้องการจะให้พวกเขาสร้างคำจำกัดความเกี่ยวกับพระองค์ แต่ ต้องการจะให้พวกเขา หาคำตอบมาจากการที่พวกเขาอยู่กับพระองค์ได้รับการหลอมจากชีวิตของพระองค์และคำสอนของพระองค์ แล้วนั้นพวกเขาจะไม่เอาคำตอบจากคำสอนที่เขาได้ยินเวลาที่พระองค์สอน แต่เป็นคำตอบที่มาจากการที่พวกเขาเป็นศิษย์ของพระองค์ ทั้งหมดเหล่านี้บ่งบอกถึงตัวตนของพวกศิษย์ ที่จะสามารถให้คำตอบได้อย่างชัดเจน เป็นคำถามที่พระองค์ทรงต้องการจะถามแบบง่ายๆก็คือ ท่านว่าเราเป็นใคร แล้วท่านติดตามเรามาทำไม สละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อตามเรามาและร่วมชีวิตกับเราทำไม นี่คือคำถามที่สำคัญมากเพราะบ่งบอกถึงชีวิตทั้งหมด ของพวกสาวก หลังจากที่ติดตามพระองค์มา เปโตรเป็นคนให้คำตอบ พระองค์คือพระคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต เป็นคำตอบที่พระเยซูเจ้าทรงยืนยันว่าไม่ได้มาจากความคิดของเปโตร แต่ จากการดลใจของพระเจ้า การที่จะรู้จักพระองค์นั้น ใช้ตรรกะและเหตุผลยังไม่พอ เพราะว่าพระองค์ทรงมีมากไปกว่าที่เหตุผลและตรรกะชี้บอก พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะยืนยันว่า ถ้าต้องการจะเชื่อพระองค์นั้นต้องเปิดใจรับพระพรแห่งความเชื่อที่พระองค์จะประทานให้ เมื่อเปิดใจรับแล้วจะต้องทำให้ความเชื่อนี้เพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลา เวลาเดียวกันก็ทำให้ความเชื่อนี้ไปขับเคลื่อนชีวิตให้เป็นความรักตามเยี่ยงอย่างของพระองค์ ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วคำตอบของเปโตรยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นมากกว่าประกาศก พระองค์ไม่ได้มาตามแนวของประกาศกต่างๆที่ผ่านมาในอดีต พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเจิม เพื่อพันธกิจที่สำคัญมาก พันธกิจในแผนการของความรักและความรอดของพระบิดาเจ้าที่มีต่อมนุษย์ ฉะนั้นพระองค์ทรงมีแนวทางของการเป็นพระเมสสิยาของพระองค์ที่ชัดเจน มากกว่าสิ่งที่พวกเขาคาดหวัง จากการที่รอคอยพระเมสสิยามาเป็นเวลาช้านาน คำตอบของเปโตรนั้นเป็นคำตอบที่เลยเหตุผลของมนุษย์ จึงต้องได้รับการเผยแสดงจากพระเจ้า เพราะว่า เพื่อจะสามารถเข้าไปถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์จำเป็นต้องได้รับการเผยแสดงจากพระเจ้า เพราะว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าพระเยซูเจ้าในฐานะที่เป็นพระบุตรของพระเจ้าที่ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นใครแน่ๆ ต้องเป็นพระองค์ต้องเป็นพระเจ้าที่เผยให้ คำตอบของเปโตรนั้นชัดเจนนั่นก็คือพระองค์คือพระคริสต์เจ้า บุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต และนี่คือ ศิลา สำหรับเปโตร ในการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นพระศาสนาจักรของพระองค์ การที่ ยืนยันว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้า พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิตนี่คือฐานของ พระศาสนาจักรฐานของความเชื่อฐานของการเป็นศิษย์ของพระองค์ ฉะนั้นเปโตรเมื่อได้ให้คำตอบนี้ภายใต้การดลใจของพระเจ้า ก็เป็นการพร้อมแล้วที่เขา จะมีฐานที่ชัดเจนนี้เพื่อจะได้ต่อยอดงานของพระองค์ในฐานะที่จะเป็นผู้นำพระศาสนาจักรของพระองค์ ทั้งหมดเหล่านี้ก็คือการที่พระเจ้าทรงเริ่ม มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงพระเจ้าได้มีแต่พระเจ้าทรงเผยให้ มนุษย์เพียงแต่จะต้องเปิดใจน้อมรับและคิดอย่างที่พระเจ้าทรงคิด มองอย่างที่พระเจ้าทรงมอง เวลาที่เปโตร ทูลว่าพระองค์ทรงเป็นใคร พระเยซูเจ้าก็ทรงบอกว่าเปโตรเป็นใคร นี่คือ สิ่งที่เป็นการยืนยันบ่งบอกว่าใครเป็นใคร เพราะว่าเวลาที่เราบอกว่า คนนั้นเป็นใครสำหรับเรา คนนั้นก็จะสามารถบอกได้ว่าเราเป็นใครสำหรับเขา นี่คือ ปฏิสัมพันธ์ที่เกิดมาจากการที่บอกว่าคนหนึ่งเป็นใครสำหรับเรา พระองค์ทรงบอกว่าเปโตรเป็นใคร พระองค์ ทรงบอกว่าซีมอนบุตรของยอห์น ท่านมีบุญ เพราะไม่ใช่มนุษย์ที่เผยให้คำตอบที่ตอบเมื่อกี้นี้ แต่เป็นพระบิดาเจ้าของเราผู้สถิตในสวรรค์ ทรงเปิดเผยให้ ฉะนั้นนี่คือ สิ่งแรกที่เปโตรได้รับการชี้บอก พระองค์ทรงบอกว่าเขา ไม่ใช่เป็นบุคคลหนึ่งซึ่งจะดำเนินชีวิตไปตรรกะของมนุษย์สิ่งที่มนุษย์คิด ต่อไปนี้ในฐานะที่เขาจะต้องเป็นผู้นำพระศาสนจักรเขาจะต้องเป็นคนคนหนึ่งซึ่งเปิด เพื่อรับการดลใจของพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง เข้าไปสู่โลกของพระเจ้าเพื่อจะได้สามารถมองทุกสิ่งทุกอย่างจากมุมมองของพระเจ้า เมื่อนั้นแหละเขาจึงพร้อมที่จะนำพระศาสนาจักรของพระองค์ พระเจ้า ทรงเป็นจุดเริ่มต้น และต่อเนื่องพันธกิจของพระองค์ ฉะนั้น พระศาสนาจักรจึงมั่นคงและหนักแน่นต่อหน้าสถานการณ์ต่างๆเพราะว่า เป็นพระศาสนาจักรของพระเจ้า พระองค์ทรงให้เปโตรได้รับการเผยแสดง เพื่อให้เปโตรนั้นสานต่อการเผยแสดงนั้นในการนำพระศาสนาจักรของพระองค์ ฉะนั้นเบื้องหลังการดูแลปกครองของพระศาสนาจักรที่เปโตรจะต้องทำนั้นมีองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งอยู่เบื้องหลัง และเป็นจุดเริ่มต้น ถ้าจะพูดกันแล้วพระศาสนาจักรนั้นเป็นพระศาสนาจักรของพระองค์ และพระองค์ทรงเผยความจริงให้เปโตรได้รับรู้เพื่อจะสามารถร่วมมือกับพระองค์ ในการที่จะนำพระศาสนาจักรของพระองค์ไป อย่างถูกต้องตามแนวทางของพระองค์อย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงบอกว่า ตัวเปโตรหลังจากที่ประกาศยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นพระคริสต์เจ้า นี่คือข้อความเชื่อซึ่งจะเป็นเหมือนศิลาสำหรับเขา จะเป็นฐานของการปกครองการดูแลพระศาสนจักรสำหรับเขา พระองค์จึงทรงบอกว่า ท่านจึงเป็นศิลาและบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนจักรของเรา บนฐานของการประกาศยืนยันของเปโตร พระองค์จะสร้างพระศาสนจักรของพระองค์ พระศาสนจักรนั้นเป็นพระศาสนจักรของพระเจ้าซึ่งมีพระเยซูเจ้าซึ่งได้รับการเจิมและเป็นพระบุตรของพระเจ้านั้นได้นำ พระอาณาจักรนี้มาในโลกใบนี้เพื่อต่อยอดไปสำหรับคุณความดีและผลประโยชน์ฝ่ายด้านจิตใจของทุกคน เวลาเดียวกันพระองค์ก็ทรงต้องการจะยืนยันว่าในเมื่อเปโตรเปิดใจ รับการดลใจของพระเจ้ามารับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นในพระเจ้าและไม่ใช่อยู่ในความสามารถของเขานั้น เปโตรมีความมั่นใจได้ว่าพระศาสนาจักรนี้จะแข็งแกร่ง พระศาสนาจักรนี้จะหนักแน่นมั่นคง เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงสัญญาว่า ประตูนรกไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ เวลาที่พระองค์พูดถึงประตูนรก ก็ทรง อ้างอิงไปถึงถ้ำที่อยู่บนภูเขาเฮอร์มอน ที่นั่น เป็น ถ้ำที่ลึกและมีไฟออกมาอย่างต่อเนื่อง และทุกคนก็พากันคิดว่านั่นเป็นประตูนรก พระองค์ทรงบอกว่าแม้กระทั่งสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นประตูนรกและมีอำนาจใหญ่โตนั้น ไม่สามารถทำอะไรพระศาสนจักรได้ เพราะว่าพระศาสนจักรมีฐานบนศิลา ศิลานี้ไม่ใช่ตัวเปโตรแต่ศิลานี้ก็คือ ความเชื่อที่ว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระคริสต์เจ้า พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิตนี่คือฐานและศิลาที่มั่นคงสำหรับพระศาสนจักรไม่มีใครสามารถมีชัยเหนือพระศาสนจักรได้ ฉะนั้น ไม่ว่าจะอำนาจอะไร อำนาจของซาตานหรืออำนาจของความตายไม่สามารถทำลายพระศาสนจักรได้ เพราะว่าพระเยซูเจ้าทรงดำรงอยู่ในพระศาสนจักร พระเยซูเจ้าทรงกระทำทุกสิ่งทุกอย่างในพระศาสนจักรเพราะพระศาสนจักรนี้เป็นพระศาสนจักรของพระองค์ นี่คือสิ่งที่ ทำให้เกิดมีจุดยืนที่หนักแน่นและมั่นคงในการที่จะดำเนินชีวิตของพระศาสนจักรอย่างต่อเนื่อง ต่อหน้าสถานการณ์ต่างๆแม้ว่าจะต้องมีบางช่วงบางเวลาที่พระศาสนจักรต้องเจอกับปัญหา ความขัดแย้งร้อยแปด แต่พระศาสนจักรก็ผ่านมาได้โดยตลอดเพราะว่าเบื้องหลังในพระศาสนจักรนั้นมี พระองค์ซึ่งทรงปกครองอยู่ดูแลอยู่ เพราะเป็นพระศาสนจักรของพระองค์ คำตอบของเปโตร ทำให้เปโตร พร้อมที่จะเป็นศิลา เป็นฐานเพื่อ จุดเริ่มต้นของพระศาสนจักร พระองค์คงต้องการจะถามเราแต่ละคนในฐานะที่เป็นบุคคลในพระศาสนจักรเพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากในการที่จะอยู่ในพระศาสนจักร สิ่งที่พระองค์จะทรงถามเรา แต่ละคนนั้นก็คือ และท่านล่ะ ท่านคิดว่าเราเป็นใคร เป็นคำถามที่พระองค์จะทรงถามทุกวัน ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาพระองค์จะทรงถามว่าท่านคิดว่าเราเป็นใคร เพราะว่าตลอดวันนี้ การดำเนินชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับคำตอบที่เราให้ เป็นคำตอบที่มาจากชีวิตของเรา ฉะนั้น ถ้าจะพูดในความเป็นจริงแล้ว เพื่อจะสามารถเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้าและเป็นศิษย์ที่แท้จริงนั้นจะต้องคอยตอบคำถามนี้เสมอ ต่อหน้าวันใหม่ พระองค์จะถามเราว่า ท่านคิดว่าเราเป็นใคร วันทั้งวันนั้น พระองค์ทรงมีบทบาทอย่างไร และทรงต้องการจะให้เราเป็นอย่างไร แล้วนั้นต่อหน้าปัญหา ที่จะต้องแก้ไข พระองค์จะทรงถามเราเหมือนกันว่า สำหรับเราพระองค์เป็นใคร จากมุมมองของมนุษย์และตรรกะของมนุษย์นี่คือปัญหา แต่จากมุมมองของพระเจ้าและข่าวดีของพระเจ้านั้นมองปัญหานี้อย่างไร ในความเป็นจริงแล้ว ปัญหานั้นไม่ใช่เป็น เรื่องที่เลวร้ายหรือว่าจะสามารถส่งผลกระทบถึงเราได้ เป็น ความนึกคิดและทัศนคติของเราเกี่ยวกับปัญหานั้นต่างหากที่จะเป็นตัวทำร้ายหรือทำลายเรา ถ้าเรามองดูปัญหานั้นเป็นการท้าทาย ให้มีวิธีการหาวิธีการเพื่อจะทำให้ปัญหานั้นผ่านพ้นไปได้ดี ก็เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ เราจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นโดยอาศัยปัญหาที่เราเห็นอยู่ต่อหน้า แต่ถ้าเรามองดูปัญหานั้นเป็นเรื่องของจุดจบของทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างลงเอยกลายเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องนั้น ตัวเราเองก็จะกลายเป็นปัญหาเพราะเรา จะพบกับปัญหา ที่สะท้อนเข้ามาในตัวเราและทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ใช่เป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ฉะนั้น ต่อหน้าปัญหาต่างๆนั้น สิ่งที่ เราจะต้องให้คำตอบ พระองค์จะถามเราทันทีเลยว่าต่อหน้าปัญหานี้ ท่านคิดว่าเราเป็นใคร เราแต่ละคนจะต้องบอกว่าต่อหน้าปัญหานี้พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์บุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต ปัญหานี้ เราจะไม่เผชิญคนเดียว เราจะไม่มองจากมุมมองของเราอย่างเดียวแต่เรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งร่วม แก้ไขปัญหาให้เรา เวลาเดียวกันเราก็จะไม่คิดตามภาษาของเราแต่ ยังมีมุมมองของพระเจ้าทางข่าวดีของพระองค์วิธีมองด้วยพระวาจาของพระองค์ซึ่งจะทำให้ปัญหานั้น ก็จะเป็นปัญหาที่เผชิญหน้า พร้อมกับพระองค์ แล้วพบกับความสำเร็จในพระองค์ ทั้งหมดเหล่านี้ขึ้นอยู่กับคำตอบที่เราให้แต่ในแต่ละช่วงชีวิตของเรา มันไม่ใช่เป็นคำตอบที่เราให้ หลังจากที่เรียนคำสอนเสร็จรู้ว่าพระองค์เป็นใครแล้วเราให้คำตอบทีเดียวหลังจากนั้นก็จบไม่ใช่ แต่เป็นคำตอบที่เกิดขึ้นทุกวัน แต่ละช่วงเวลาของชีวิตของเรา ต่อหน้าสถานการณ์ของความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆถ้าเจอใครบางคนที่มีท่าทีอคติกับเราทำให้เรารำคาญทำให้เรา รู้สึก กดดัน เรา ก็จะมีคำถามนี้ขึ้นมา พระองค์จะถามเราว่าต่อหน้าสถานการณ์เช่นนี้ ในความสัมพันธ์แบบนี้ ต่อหน้าบุคคลแบบนี้ พระองค์ทรงเป็นใครสำหรับเรา เป็นเราที่จะต้อง ตอบคำถาม แล้วบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์บุตรพระเจ้าผู้ทรงชีวิตพระองค์ทรงสอนว่าทุกคนเป็นพี่เป็นน้องทุกคนนั้นเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งจะต้องรักต้องให้อภัยต้องให้โอกาส ทั้งหมดเหล่านี้เป็นการบ่งบอกถึงการที่เราจะต้องให้คำตอบแก่พระองค์อย่างต่อเนื่องในชีวิตความเป็นจริงของเรา คำตอบแต่ละคำตอบนั้นจึงส่งผลถึงชีวิตและความเป็นอยู่ของเราในแต่ละวันอย่างต่อเนื่อง นี่คือความเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า นี่คือบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นคริสตชนเพราะมีพระคริสต์เจ้าซึ่ง เป็นบุคคลที่ขับเคลื่อนให้เกิดมี การกระทำอย่างสอดคล้องกับคำสอนของพระองค์แนวทางที่พระองค์ทรงชี้บอก ปัญหาส่วนใหญ่ของเราก็คือการที่ คำตอบนั้นมาจากคนอื่น ครูสอนคำสอนสอนว่าพระคริสต์เจ้าเป็นใคร หลังจากนั้นเวลาที่ไปฟังเทศน์เราก็จะได้ยินพระสงฆ์บอกพระคริสต์เจ้าทรงเป็นใครทั้งหมดเหล่านี้เป็นคำตอบที่มาจากบุคคลอื่น ซึ่ง ถ้าเรารับมาเราก็เพียงแต่เชื่อต่อไป แต่ในความสัมพันธ์กับพระเจ้าความสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้านั้น ความเชื่อนั้นต้องเปลี่ยนเป็นการกระทำเป็นความสัมพันธ์เป็นการขับเคลื่อน เป็นอะไรบางอย่างที่จะต้องส่งผลไปถึงชีวิตของเรา ฉะนั้นคำตอบที่ได้มาจากคนอื่นนั้นเป็นคำตอบที่เป็นข้อมูล แต่คำตอบแท้ๆ จะต้องออกมาจากชีวิตของเราจากประสบการณ์ของการร่วมชีวิตกับพระองค์ในทุกสิ่งในทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราแต่ละวัน ทั้งหมดเหล่านี้ คำตอบไม่ได้มาจากตรรกะและเหตุผลของความเป็นมนุษย์ของเรา อย่างที่ พระเยซูเจ้าทรงบอกว่าคำตอบของเปโตรไม่ได้มาจากเลือดเนื้อไม่ได้มาจากมนุษย์ เป็นคำตอบที่ได้รับการสังเคราะห์มาจากพระวาจาและข่าวดีของพระองค์อย่างต่อเนื่อง นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราได้รับคำตอบที่ชัดเจน ที่เราจะสามารถตอบพระองค์ได้อย่างชัดเจน พระองค์ทรงเป็นใครสำหรับเรา เมื่อมีการขับเคลื่อนจากข่าวดีของพระองค์ การขับเคลื่อนจากพระวาจาของพระองค์แล้ว ทั้งหมดเหล่านี้ก็จะสังเคราะห์ออกมาเป็นคำตอบที่เราให้แก่พระองค์ได้อย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม ทั้งหมดเหล่านี้ก็จะส่งผลถึงชีวิตของเราแต่ละคน ส่งผลถึงความสัมพันธ์ที่มีกับคนอื่น แล้วที่สุด ก็จะเป็นแนวทางของการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าอย่างต่อเนื่อง นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะชี้บอกเราในโอกาสของการสมโภช ท่านนักบุญเปโตรและเปาโลและการเริ่มต้นของพระศาสนจักร พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่า พระองค์ ทรงเป็นใครสำหรับเรา เราจะต้องให้คำตอบที่ชัดเจนออกมาไม่ใช่ด้วยสิ่งที่เราเรียนรู้มาแต่จากการที่เรามีประสบการณ์กับพระองค์ ดำเนินชีวิตร่วมกับพระองค์สังเคราะห์พระวาจาและข่าวดีของพระองค์และนำมาปฏิบัติเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างต่อเนื่องเมื่อนั้นคำตอบของเราจะเป็นคำตอบที่มาจากชีวิต ชีวิตของเราเป็นคำตอบและคำตอบของเราเป็นชีวิตในแต่ละวันอย่างแท้จริง